เราสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกมนี้กันอีกแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับโฆษณาครับ ทีนี้นะครับนี่ครับ ผมจะมาเล่น ตอนนี้นะครับก็เกมนั้นครับ ถ้ามีเงินสองหมื่นน่าจะซื้ออาวุธที่น่าสนใจได้ ได้ค่าขวานแต่ถ้าสามหมื่นซื้อตัวนี้กันดีกว่า ไปไปไป go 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 อืม นี่ นี่ นี่นะครับ เล่นมาอย่างนี้นะครับด่านหกครั้งก่อนแล้วเล่นยันด่านหก ด่านที่ ด่านนี้อีกด่านหนึ่งนะครับแต่ครั้งนี้เราไม่เล่นด่านนี้กันนะครับ ผมก็บอกว่าครั้งก่อนมันยากกว่าครั้งนี้อีกนะ นะครับอี มาสิ ไปอีกคุณวันไปทำอะไรกันไม่ได้นะใช่ สองคน นี่ นี่ คืบซ้ำ คืบซ้ำ นี่นี่ ไปเถอะ หมดแล้วใช่ไหม น่าจะหมดแล้ว ไหนลองทำลายนิดดูสิ ให้เงินหนึ่งบาทไม่ทำลายแล้วไปต่อ เออ เออ เออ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  ไปกันต่อนะครับ เออ เออเออ เออเออ เออ ไปต่อ โอ้ย ตรงนี้น่ะฮึบเชื่อเออ เลือ หลอดมาได้แล้วเออ เออ เยอะ เยอะเยอะเยอะ เยอะ ไปไปไปโอโอเคเรียบร้อยไป ไปอย่างรวดเร็ว เตะ เตะเตะเตะเฮือ เตะ มาสิออกมาแล้วทำไมไม่ออกมาตั้งแต่แรก เนี่ย โอ้โหโอ้โหใช้ปืนนี่นะไอ้เหี้ย เออ เยอะ เยอะ เยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ นี่นี่นี่ตรงตรงนี้ เฮ้ยอยากไม่ตายสินะ ไปต่อ จิ๊บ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 อ๋อนี่ไงตู้ตรงนี้ตู้ที่คน ต้องรู้อ่ะฉัน ต้องทำอะไร ครับที่ขอโทษนะมันมีเพชรอยู่นะเนี่ย ตอนนี้เพชรก็ถือว่าจำเป็นอยู่นะครับแต่ตอนนี้ผม ตอนนี้ทุกคนก็รู้ว่าผมมีเท่าไหร่ ครับ โอ้โป๊ะโป๊ะโป๊ะ อืม เยอะ นะ เกะ อือ อืออือ อือ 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 ตายไปให้หมด ลงนี้ลงนี้ กระทืบกระทืบกระทืบ กระ กระทืบกระทืบกระทืบ กระทืบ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  มาต่อนะครับ อันนี้
เอ่อใครนั่งดูรายชื่อ
เออเออ โอ้โหอืม เออ เออเออ เยอะเออเยอะ เยอะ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  สองชีวิตนะครับ เดี๋ยวเดียวนะครับ เออ
ก็ยืนหัวอยู่ในร่มเงี้ยตูดโผล่
น่ารักมากเลยเขียนชื่อมาเรียบร้อยไม่ต้องแย่งกัน
ใช่อะ
เยอะ
ไก่หันหน้าพี่ต่อค่ะ
โมชีนี่พี่มวย
เยอะ
หนัง พี่มนมา
เออ
ทำไมเป็นโม
เดี๋ยวไปเดินเอง
เยอะ เยอะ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 
นี่โบ กล้วย พี่เฟิร์สพี่ตุ๊ก
เฟิร์ส ต่อยอ่ะ
ต่อย
เออเออต่อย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 โอ้ยต่อย
เอาอันนี้ไปไว้โต๊ะนะโบ อันนี้โต๊ะลุงเฟิร์ส
เอิม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ลงมาแล้วครับไปกินน้ำมานะครับ
ข้าวมันไก่ไหม
เปิดตัวนะครับ อย่า แดงแดงแดงอ๋อพี่น้องเหรอพี่น้องเจ้าพี่พี่น้องแล้วก็เจ๋วเจ๋วเจ๋วมากเหรอเจ๋วมากเหรอเจ๋วมากเหรอคือตายเลย ต่อย จะไปเออเออเอออืม ไปต่อและ ปึ๊บ อืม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  อืออืออืออ่ะอืมอืมตายไหม อืมอืมอืมแต่ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเงินเงินเงินไปต่อนะครับ ต่อไปแกสินะปอง อืม อืม คือบอกเลยถ้าเกิดแกไม่มีปืนแกก็ไร้ค่าอืม เยอะ เยอะไปก็ ไปต่อไปแก อย่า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 ไปกันคุณลุง Help me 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 เออ โอ้ โอ้โอ้ อืมเออ นะครับ นี่นี่นี่ไอ ไปต่อนะครับ ตอนนี้เราเสียเวลาไปเจ็ดนาทีแล้วครับ เยอะเยอะ เยอะ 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 เยอะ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  อืม เนี่ย โอ้โห ไปกันต่อนะครับ เออ เออ อืมยังรออยู่นะ นี่ไอ้พวกกระทืบกระทืบกระทืบคนที่มีปืนคืบกระทืบกระทืบให้ตายไปเลยโอเค แค้น ความรักของเธอถูกแค้นแย่ไป อืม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  ไปกันต่อนะครับ โอ้โห เวลาจะหมดแล้วไปเลย มีหุ่นยนต์ไหมตรงนี้ เกลียดหุ่นยนต์มากเลยครับ โอ้โหหุ่นยนต์ เพื่อ เยอะ เยอะ เยอะเยอะเยอะ เตะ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  อืมต่อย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  อืมต่อย ต่อย ต่อย การต่อยหุ่นยนต์มาเจ็บมือขนาดนั้นเยอะเยอะ เออ เยอะเยอะเยอะ เยอะ อืม อ๋อมีสาม นี่หมดแล้ว นี่ครับหุ่นยนต์มันยากอย่างนี้ถ้าเกิดเราไม่มีอาวุธ สีขาวจำไว้คือหุ่นยนต์ ลังโจรเลยนี่น่ะเออมาเป็นลังเลย พึบยุบ เฮ้ย เออ ฮึบอย่าตอนนี้เงินดีแล้วนะ อ้ายเยอะเยอะ ว้ากระโดนเหล็กเป็นไงมั่งเลือดเต็มไหมเออ ก่อนโจมตีครั้งหนึ่งจะมีเลือดใช่ไหม แปลว่าถ้าเกิดเราโจมตีหลายครั้งเลือดมันก็จะเป็นอันเดียวกัน อืม ฮึบทำไมนางโจรมันใหญ่จังเนี่ย นี่นี่เก็บเลย มาแล้วขวานตรงนางโจรนี่ยากมากเลยครับ เฮ้ย มันมันจะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโฆษณาครับ นะครับ อันนี้เราจะกดออกมาดูวันนี้ครับ ทุกหนึ่งครั้งเราจะได้เงินแบบนี้ใช่ไหม รายวันรายประจำวัน หนึ่งวันได้หนึ่งพันวันนี้ต้องได้สองพันสินะ สอง เรียกว่าดิรับสิฟรีสองครั้ง เตรียมเตรียมซื้ออะไรได้บ้าง นี่
มิวไปนั่งอยู่บนรถ
เลเวลหนึ่ง
พาเพื่อนนะ มิว
เป็นเธอครั้งแรกเราจะทำนี้
รถใช่
ออกด้วยนะ ทำงานแล้วนะ
อ๋อ
อร่อยดีข้าวมันไก่อร่อยดี
อร่อย
นี่ อันนี้น้อยมาก
หน้าห้อง
เหรอเขาขายที่ไหน
ก่อนถึงตรงหน้า ธนาคาร ตรงก่อนเข้าใจ มันจะมีร้านของอยู่นั่นแหละ
ชิงชิงชิง
ห้าโมงเย็น
เห็นเขาเขาเคยไปดูเครื่องเสียงในห้าง
ใครอะ
ชิง ชิงชิง ไปต่อ
ขายของ
ตอนนี้เราก็สิบห้านาทีครับ
เคยเห็นเขาไปนั่งอยู่
ชิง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 
อ๋อ
ได้หลายไปทั่ว
นะครับ โอเคน่าจะไม่มีแล้ว ตอนนี้กลับมากลับไปที่เดิมเลยนะครับ เพื่อไปสู้กับคนที่เจอหน้า ข้างหน้านะครับ
เจอเรื่อยอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้คุย
นี่ครับกดที่ได้ นี่ครับนี่เดี๋ยวแยกเลย
หมดแล้วค่ะ
เอา มีดดีกว่าปืน โอ้ยใช้ปืนเหรอใช้ปืนเหรอ เรียบร้อยนะครับไป คิดว่าเราจะต้องใช้มีดนะครับ พึบ เอ็ม พี คืออะไรเนี่ย พึบนี่
นัดอร่อยมากเลยลูกลอง
เอ้ย อืม
ข้าวมันไก่อร่อยมาก ใส่น้ำผสมยังอร่อย แล้วมิวเนาะ
นี่เออ โอ้ย ว่าเราจะมีขบวนท่าที่หนึ่ง โอ้ โอ้ ไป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  หมดแล้วนะครับ ในกระสุน ลาหมดแล้วถ้าเกิดเราจะตามอย่างนั้นเนี่ย ปุ้ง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  ปุ้ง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  คือปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้ง ปุ้ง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  ปุ้งปุ้ง ปุ้ง แตกเลย ปุ้ง แตกไหม อืม อืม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  อืมอืม กันได้กันไม่ได้ยึดยึดเลย โอ้ โอ้โอ้ ไปเถอะอืมก็ เขาบอกให้ใช้หมัดต่อยแต่เราใช้ปืน อืมปืนต่อเลยครับ เก็บ เดี๋ยวยิงทิ้งเลยเนี่ยคนข้างหลังเนี่ยเดินตามเนี่ย บ้งบ้งบ้ง บ้ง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  บ้ง เออตอนนี้กระสุนหายไปเยอะเลย อืมไปต่อ อืม อืม ฮึบเดี๋ยว อืมอืม เหลือเวลาสิบเอ็ดนาทีนะครับเออ อืม อืม เออ เออเนี่ยเนี่ย อืม เอ็ม พี เหรอ อืม ไปกันต่อนะครับ แล้วเวลาอีกสิบนาทีนะครับ ไปต่อเฮียวหมีเฮียวหมีเฮียวหมูเฮียวหมูเฮียวหมูเฮียวหมี เออเราตายคือตายเลยนะ เออเออ ไม่ โอเค เลย มีแค่สองอัน โอ้ยได้มาด้วย เย้ ชนะห้าศูนย์อะไรไม่รู้เนี่ยเหมือนเราจะตายไปหนึ่งครั้งแล้วเนี่ย วันนี้เราก็ขอบายบายก่อนนะครับ เอ้ยเป็นโกเป็นโกไม่ชอบไม่ชอบอย่าลืมกด sub กด subscribe นะเออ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 